อ้าว
จอน จอนนี่
อาตี อ๋อพาลูกมาเที่ยว
สวัสดีครับ
อย่างเงี้ยนี่
สวัสดีค่ะ
ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากี้นี่แหละ
สวยมากดูนะ สวยสวยมากๆ
เป็นหนุ่มแล้ว
สวยมาก
เนาะ
ไป
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าภูผาสูงนะคะ สวยมากตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะตรงนี้เย็น
แล้วแบบ
เอออ่ะ อ่ะ โอเค
เขาก็ต้องเวียนนี้ไม่ใช่นี้
อ่ะต่อ ไม่เป็นไรไปเลย
นี่เวียนนี้ลงมานี่ไงเวียนซ้ายก็ถึงเห็นนาฬิกาไหมเขายังเวียนซ้าย
ไม่เป็นไรเราเป็นคนทวนเข็ม
ไปคือ
นี่ไงสระบัว
เนี่ยเมื่อก่อน
สระบัวนี่ไงสระ
นี่
ตรงนี้แล้ว
บัวนี่
ไงแม่สาบัว
รถจะจอดตรงนู้นแล้วป้าก็เดินลงไปเป็นรถพอดี
ป้าแมวมาทางนี้ เขาถ่ายวิดีโอไปนี่เร็วๆแม่มา
อ้าวเหรอ แม่มาแม่มา
มาเร็วๆ
ไปแม่เดิน
แม่มา
นำช่างกล้องเร็ว
จะได้เข้าวิดีโอ
นี่สระบัวนี่อ่างบัวนี่อ่าง
ไปนำช่างกล้องไป
เออเนี่ยไม่มัน
บัว นี่ดอกสวยดอกสวยนี่ดอกสวยนี่
เป็นอ่างแบบ เมื่อก่อนเป็นอ่างยาวเลยนะ
นี่ดอกสวยดอกสวยนี
เนี่ยดอก
ชอบ่
สวยมาก
แล้วดอกมันจะสวยนู่นไงนู่นดอกสวย
มาหนูถ่ายให้บ้างมาเดิน ใช่ครับ
ดีไม่นุ่งชุดขาวมา
เดินไปเร็วๆวิ่งวิ่งไหนจอนทำไม
บอกไปวัดต้องใส่ชุดขาวด้วยจอ
เ
ไม่ถ้าใส่ชุดขาวมาเขาจะว่าเป็นแม่ชีจริงๆเลยนะเนี่ยเกือบจะใส่ชุดขาวมาแล้ว นี่สีม่วงนี่บัวม่วงนี่สวยนี่นี่นี่บัว
เนี่ยดอกสีม่วงนี่ ฟิล์มดอกสีม่วงนี่
สักกระบองเพชร
อ่างบัวสีม่วงนี่ฟิล์ม
ไป